อัปเดตล่าสุดวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปริมาณฝนในวันที่ ยี่สิบ จะเป็นปริมาณฝนตกเล็กน้อยบางแห่งโดยเฉพาะด้านหน้าเทือกเขา วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม จะเริ่มมีฝนตกหนักฝนถล่ม เหนืออีสานกลางตะวันออก ภาคใต้ตอนบนเตรียมรับมือ สภาพอากาศของประเทศไทยจะเป็นเช่นไรและพายุที่ก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิก จะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงหรือไม่ ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ติดตามอัปเดตสภาพอากาศในวันนี้ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันสุดท้ายที่มีปริมาณฝนน้อย ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ไปจนถึงประมาณวันที่ สาม กันยายน ฝนจะกระจายตัวเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งด้วย การก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นั้นอาจเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ ประมาณ หนึ่ง ลูก ในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมระยะนี้จะมีฝนชุกในบริเวณประเทศไทยจะเกิดฝนตกหนักบางแห่ง โอกาสเกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากอาจเกิดขึ้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ เนื่องจากบริเวณดังกล่าวจะมีร่องมรสุมพาดผ่าน บริเวณใดที่มีร่องมรสุมพาดผ่านจะมีฝนตกแช่ตกนานหลายชั่วโมงติดต่อกัน มีสองช่วงที่จะมีฝนเกิดขึ้น คือช่วงเย็นจนถึงค่ำและช่วงดึกจนถึงช่วงเช้าบริเวณประเทศไทยส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลจากสองปัจจัยคือร่องมรสุมที่เคลื่อนลงมาปกคลุมประเทศไทยในช่วงฤดูฝนเป็นไปตามฤดูกาล ส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ได้พัดนำความชื้นจากมหาสมุทรอินเดียเข้าปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้เกิดฝนตกชุกในช่วงฤดูฝนซึ่งเป็นกลางฤดูฝนในเดือนสิงหาคมไปจนถึงประมาณกันยายนช่วงสิงหาคมจนถึงกันยายนฝนจึงตกชุกอาจมีเว้นบ้าง สองถึงสาม วันหลังจากนั้นจะมีฝนกลับมาตกหนักใหม่ ส่วนเดือนตุลาคม ต้นเดือนตุลาคมไปจนถึงกลางเดือนตุลาคมปริมาณฝนยังคงตกบริเวณตอนบนของไทย หลังจากนั้นหลังกลางเดือนตุลาคมร่องมรสุมจะเคลื่อนลงไปปกคลุมที่ภาคใต้ ปริมาณฝนจะตกชุกบริเวณภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันค่ะ ในช่วงเดือนสิงหาคมปริมาณฝนโดยเฉลี่ย บริเวณตอนบนของไทยได้แก่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ส่วนบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันด้านรับลมมรสุมจะมีฝนร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและภาคกลางปริมาณฝนจะเท่าเทียมกันคือประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปริมาณฝนจะน้อยกว่าเกณฑ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนช่วงเดือนกันยายนนั้นโอกาสที่จะมีพายุเคลื่อนเข้าสู่ทะเลจีนใต้เริ่มเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากร่องมรสุมจะเคลื่อนลงมาปกคลุมจนถึงตอนกลางของประเทศไทยในช่วงเดือนกันยายนฝนจะตกชุกอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในช่วงเดือนกันยายนเป็นส่วนใหญ่และอาจมีน้ำล้นตลิ่งหลายพื้นที่ระยะนี้ปริมาณฝนยังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาสิงหาคมปริมาณฝนโดยรวมมีฝนสะสมน้อยกว่าเดือนกรกฎาคมค่ะส่วนเดือนกันยายนฝนจะตกชุกทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเนื่องจากร่องมรสุมจะเคลื่อนลงมาปกคลุมโอกาสเกิดฝนร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่เกือบทุกภาคยกเว้นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยยังมีฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนปริมาณฝนสำหรับในวันนี้ค่อนข้างน้อยค่ะบริเวณภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนใหญ่จะตกในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ในจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสซึ่งลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณภาคกลางมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้เพียงร้อยละสามสิบของพื้นที่คาดว่าจะมีฝนที่จังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสโดยลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากจะตกในจังหวัดนครนายกจันทบุรีและจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสและสูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสโดยลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ในจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองมีโอกาสเกิดคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากจะตกในจังหวัดระนองและพังงาอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสโดยสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็วประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่โดยอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมไปจนถึงประมาณ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนั้นปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้นและมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่งเนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านอยู่ที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาม ภาคประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังปานกลางจะพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยเข้าสู่แนวร่องมรสุมฝนจะตกต่อเนื่องโดยเน้นช่วงบ่ายจนถึงค่ำและช่วงดึกจนถึงช่วงเช้า สอง เวลาค่ะปริมาณฝนตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออกจะมีฝนร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่โดยเฉพาะด้านรับลมมรสุมมีช่วงเช้าฝนตกหนักด้วยค่ะ อัปเดตภาพถ่ายดาวเทียมในช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าบริเวณประเทศไทยจะมีมวลอากาศเย็นแผ่ขึ้นมาปกคลุมที่บริเวณภาคใต้จนถึงนครศรีธรรมราชทำให้มีอากาศจมตัวปริมาณฝนลดน้อยลงบริเวณภาคใต้ส่วนตอนบนของไทยใกล้กับแนวร่องมรสุมซึ่งเคลื่อนตัวไปปกคลุมที่เมียนมาสปป.ลาวและเวียดนามทำให้มีเมฆฝนเกิดขึ้นในช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าบริเวณภาคเหนือได้แก่จังหวัดน่านตั้งแต่อำเภอปัวอำเภอบ่อเกลืออำเภอเมืองอำเภอบ้านหลวงภูเพียงเวียงสาแม่จริมจังหวัดน่านอำเภอเชียงม่วนอำเภอปงจังหวัดพะเยาอำเภองาวอำเภอแม่เมาะอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางจังหวัดพิษณุโลกอำเภอชาติตระการนครไทยวังทองอำเภอเมืองพิษณุโลกเนินมะปรางจังหวัดพิจิตรมีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยที่อำเภอเมืองอำเภอสากเหล็ก จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอหล่มเก่า หล่มสัก อำเภอเขาค้อ มีฝนเล็กน้อยในช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนัก ในจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู และจังหวัดเลย ซึ่งจังหวัดเลยจะมีฝนได้เล็กน้อยตั้งแต่อำเภอเชียงคาน ท่าลี่ภูเรือ ด่านซ้าย นาแห้ว อำเภอเมืองเลย นาด้วง วังสะพุง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน พบกลุ่มเมฆฝนก่อตัว ฝนตกหนัก ช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าวันนี้ ในจังหวัดบึงกาฬ ฝนตกเล็กน้อยที่อำเภอเมือง อำเภอปากคาด ส่วนอำเภออื่นๆ ตั้งแต่อำเภอพรเจริญ โซ่พิสัย ศรีวิไล บุงคล้า เซกา บึงโขงหลง ฝนจะตกหนักพื้นที่สีแดง จังหวัดหนองคายมีฝนเกิดขึ้นมีเมฆก่อตัวเป็นพื้นที่สีแดงได้แก่รัตนวาปีเฝ้าไร่พลพิสัย อำเภอเมืองหนองคาย สะไครและท่าบ่อ ส่วนจังหวัดเลยมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมืองเลย วังสะพุง เอราวัณผาขาว หนองหินภูหลวงและภูกระดึง อำเภอภูเรือ ด่านซ้ายและนาแห้วเป็นฝนเล็กน้อย จังหวัดอุดรธานีฝนตกหนักบริเวณตอนบนของจังหวัดอุดรธานีได้แก่อำเภอสร้างคอม อำเภอบ้านดุง อำเภอเพ็ญพิบูลรักษ์ทุ่งฝน อำเภอเมืองอุดรธานี กุดจับ บ้านผือ หนองวัวซอ ส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูตอนบน สุวรรณคูหา นาวังและนากลางมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จังหวัดสกลนครตอนบนมีฝนตกหนักมากในบริเวณอำเภอบ้านม่วง คำตากล้าเจริญศิลป์ วานรนิวาส และอากาศอำนวย ส่วนที่สว่างแดนดินส่องดาวพังโคนมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จังหวัดนครพนมมีฝนได้เล็กน้อย ตกตอนบนของนครพนมคืออำเภอบ้านแพงและนาทม พื้นที่อื่นๆของภาคตะวันออกเฉียงเหนือท้องฟ้าโปร่งในช่วงศูนย์นาฬิกาไปจนถึงช่วงเช้า ส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนั้นจะมีเมฆเข้าปกคลุมกันเล็กน้อย ส่วนตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งภาคใต้มีมวลอากาศเย็นจากซีกโลกใต้ไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสอง เคลื่อนขึ้นมาปกคลุมจนถึงภาคใต้ตอนกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ชุมพรเลยค่ะ จึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศจมตัว อัปเดตการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในมหาสมุทรแปซิฟิกและทะเลจีนใต้ ในระยะนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม มีเพียงหย่อมความกดอากาศต่ำใกล้กับประเทศญี่ปุ่น และพายุดีเปรสชันที่เคลื่อนตัวจากอ่าวตังเกียเข้าสู่บริเวณประเทศจีน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม การก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำจะเกิดขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์ แต่ยังมีกำลังค่อนข้างอ่อน ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากซีกโลกใต้ได้แผ่ขึ้นมาปกคลุมจนถึงประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย และประเทศไทยในช่วงค่ำคืน จึงทำให้ปริมาณฝนระยะนี้จะมีฝนเกิดขึ้นบางพื้นที่โดยเฉพาะตอนบนของไทย ส่วนภาคใต้ฝนจะลดลงในระยะนี้ค่ะ ติดตามฝนสะสมจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ช่วงเช้าปริมาณฝนแทบจะไม่มีกันเลยค่ะ ทั่วไทย เข้าสู่ช่วงบ่ายในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเป็นวันที่มีฝนน้อยมากที่สุด บริเวณภาคใต้จะมีฝนตกเล็กน้อยในจังหวัดตรัง พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส โดยจังหวัดพัทลุงจะมีฝนเกิดขึ้นตอนล่างของพัทลุง ได้แก่ อำเภอบางแก้ว เขาชัยสน อำเภอเมืองพัทลุง ป่าบอน อำเภอตะโหมด จังหวัดสตูลมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอควนโดน อำเภอมะนัง จังหวัดสงขลาด้านหน้าเทือกเขาจะมีฝนที่รัตภูมิ หาดใหญ่ บางกล่ำ คลองหอยโข่ง สะเดา นาทวี สะบ้าย้อย จะนะ ปัตตานีจะมีฝนเล็กน้อยที่หนองจิก โคกโพ แม่ลาน ยะรัง มายอ เป็นฝนบางเบา ส่วนยะลาจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่อำเภอเมือง อำเภอรามัน ยะหา ส่วนกาบังเป็นฝนเล็กน้อยตั้งแต่กรุงปีนัง บันนังสตาทานโตและเบตง จะมีฝนเกิดขึ้นบางแห่ง โดยเฉพาะที่เบตงอาจมีฝนตกหนัก ฝั่งตะวันออกของเบตงค่ะ จังหวัดนราธิวาสพบกลุ่มฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอศรีสาคร รือเสาะ และจะแนะค่ะ ส่วนอำเภออื่นๆ ฝนน้อยในช่วงเย็นจนถึงค่ำ บริเวณภาคใต้ เป็นฝนปล่อยได้เท่านั้นในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม เข้าสู่ช่วงประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกา บริเวณภาคใต้จะมีฝนเกิดขึ้นที่เกาะพะงันเกาะสมุยดอนสัก อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี กาญจนดิษฐ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ขนอมสิชน ท่าสารา พรหมคีรี อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ปากพนัง ฉวาง ถ้ำพนรา ทุ่งใหญ่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนล่าง มีฝนได้เล็กน้อยช่วงประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกา คืออำเภอพระแสง แนวโน้มปริมาณฝนที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นแนวปะทะอากาศที่เกิดขึ้นจากมวลอากาศเย็นปะทะกับความร้อนชื้น ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา มีฝนในช่วงประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกาไปจนถึงช่วงเช้าค่ะ โดยเฉพาะที่เกาะพะงันและเกาะสมุยอาจมีฝนตกหนักที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่ง ประกอบกับมีความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมด้วย อากาศจะร้อนอบอ้าวอุณหภูมิจะสูงขึ้นในวันนี้ ปริมาณฝนและความชื้นค่อนข้างน้อย อาจมีฝนโปรยได้เล็กน้อยด้านหน้าเทือกเขา บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก จังหวัดเชียงราย ส่วนภาคกลางด้านหน้าเทือกเขา ใกล้กับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม นครสวรรค์ อำเภอหนองบัว ไผ่สาลี ตากฟ้า จังหวัดลพบุรีได้แก่ อำเภอสะโบด โคกสำโรง หนองม่วง ชัยบาดาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดสระบุรี อำเภอเมืองสระบุรี วิหารแดง เสาไห้ หนองแซง หนองแค วังม่วง มวกเหล็ก พระนครศรีอยุธยาฝั่งตะวันออก และจังหวัดอ่างทอง มีฝนเล็กน้อย พระนครศรีอยุธยา ภาชีท่าเรือ อำเภออุทัย อำเภอวังน้อย ปทุมธานีฝั่งตะวันออกอาจมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอหนองเสือ ธัญบุรี คลองหลวง ลำลูกกา จังหวัดนนทบุรี ปากเกร็ด อำเภอเมือง ส่วนกรุงเทพมหานครจะอยู่ฝั่งตะวันออกเขตหนองจอก ลาดกระบัง มีฝนเกิดขึ้นบริเวณดังกล่าว และสมุทรปราการใกล้กับแนวชายฝั่งสมุทรสาครจะมีฝนเล็กน้อย ช่วงประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปของวันที่ ยี่สิบ ไปจนถึงเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ภาคกลางมีโอกาสเกิดฝนในช่วงดึกเท่านั้น ส่วนช่วงเย็นจนถึงค่ำมีอากาศค่อนข้างร้อนค่ะ ภาคตะวันออก ช่วงเช้าปริมาณฝนลดน้อยลง ในแต่ละจังหวัดฝนเล็กน้อยเท่านั้นในวันนี้ที่ภาคตะวันออกจะมีเมฆปกคลุมเป็นเมฆบางเบาที่จังหวัดปราจีนบุรีนครนายก ช่วงดึกๆประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาฝนจะเคลื่อนตัวจากภาคกลางเข้าสู่ภาคตะวันออกคือนครนายกปราจีนบุรีและสระแก้ว ฝนอาจตกหนักบางพื้นที่ในบริเวณดังกล่าว อำเภอกบินทร์บุรี ศรีมหาโพธิ์ศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี อำเภอเมืองสระแก้ว เขาฉกรรจ์วังน้ำเย็น วังสมบูรณ์ วัฒนานคร อรัญญประเทศ ฝนจะตกหนักบริเวณดังกล่าวค่ะ ในช่วงประมาณ ศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ ส่วนช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ใกล้กับแนวชายฝั่งมีโอกาสเกิดฝนที่ระยองจันทบุรีและตราดด้วย ภาคใต้ ช่วงเช้าปริมาณฝนค่อนข้างน้อยในวันที่ ยี่สิบ นั้นฝนเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ซึ่งปักหมุดกันไปแล้วเป็นภาคแรกสำหรับภาคใต้ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เป็นวันที่มีฝนน้อยที่สุด เข้าสู่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ฝนจะเริ่มตกตั้งแต่ช่วงเช้ากันเลยค่ะ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออก ภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุม ช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เตรียมรับมือฝนฟ้าคะนองฝนตกลมกระโชกแรงอาจเกิดขึ้นได้ พื้นที่ใดมีอากาศร้อนอบอ้าว จากความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุม หลังจากนั้นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดเข้าปกคลุมมีกำลังค่อนข้างแรงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ฝนจะตกหนักที่ภาคกลาง ภาคใต้ตอนบนเพชรบุรีจนถึงจังหวัดชุมพร ภาคกลาง นครสวรรค์อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ลพบุรี สระบุรี ภาคตะวันออก ด้านหน้าเทือกเขา นครนายก ปราจีนบุรี และสระแก้ว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเย็นจนถึงค่ำของวันที่ ยี่สิบเอ็ด จะมีฝนตกหนักตั้งแต่มหาสารคาม นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด ยโสธร กาฬสินธุ์ สกลนคร อุดรธานี นครพนม มุกดาหาร บึงกาฬ หนองคาย หนองบัวลำพู เลย ฝนจะตกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยิ่งดึกยิ่งตกหนักค่ะ ส่วนบริเวณภาคเหนือวันที่ ยี่สิบ ฝนน้อย วันที่ ยี่สิบเอ็ด ช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะเริ่มมีสัญญาณฝนเกิดขึ้น แต่จะน้อยกว่าภาคอื่นๆ โดยภาคเหนือตอนล่างจะมีฝนประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ฝนจะตกประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกา ส่วนตอนบนด้านหน้าเทือกเขาคือเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ฝนจะตกประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกาจนถึง สอง นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง ค่ะวันที่ ยี่สิบเอ็ด สัญญาณฝนตกหนักเกิดขึ้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ช่วงเช้า บริเวณภาคตะวันออกเตรียมรับมือ จันทบุรีและจังหวัดตราด ด้านรับลมมรสุม รวมทั้งภาคกลางใกล้กับแนวชายฝั่ง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ฝนจะตกหนักพื้นที่สีแดงในวันที่ ยี่สิบสอง ภาคเหนือ ตั้งแต่เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ แพร่ น่าน สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ยี่สิบสอง ฝนจะตกหนักช่วงดึกๆค่ะ ร่องมรสุมจะเคลื่อนลงมาปกคลุมประเทศไทย ช่วงวันที่ ยี่สิบสอง เป็นต้นไป และมีแนวโน้มฝนจะตกชุกต่อเนื่อง แต่ละภาคฝนจะตกแช่ตกนาน สำหรับบริเวณที่มีแนวร่องมรสุมปกคลุม คาดว่าจะมีร่องมรสุมเคลื่อนตัวจากภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้ามาปกคลุมที่ภาคกลางตอนบนด้วย ช่วงระยะวันที่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ฝนยังคงตกต่อเนื่อง หย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ ร่องมรสุมจะมีกำลังแรงบางช่วง ประมาณวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม หย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนผ่านประเทศไทย ร่องมรสุมจะมีกำลังแรง ทำให้เกิดฝนตกแช่ตกนาน วันที่ หนึ่ง ไปจนถึง สาม กันยายน ปริมาณฝนยังคงตกต่อเนื่อง และมีแนวโน้มว่าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกใหม่ จะทวีกำลังแรงเป็นพายุดีเปรสชัน ต่อจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ เตรียมรับมือ หย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุลูกเล็กๆ สองรอบ เป็นดีเปรสชัน หรือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ก็ทำให้ฝนตกหนักตกแรงในประเทศไทยได้ค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ